สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
แห่อาลัย แบงค์เลสเตอร์ อินฟลูคนดัง ถูกจ้างดื่มสุราในปริมาณมาก จนเสียชีวิต วันนี้ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพจ เฟซบุ๊ก หมอแลบแพนด้า ได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวเศร้าระบุว่าขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ แบงค์เลสเตอร์ น้องเป็นอินฟลูที่ดังมาจากการแรปขายพวงมาลัย เลี้ยงคุณยาย พักหลังๆมักจะมีคนจ้างให้น้องกินอะไรแปลกๆล่าสุด น้องได้เสียชีวิตแล้ว ในช่วงประมาณ สามนาฬิกาสี่สิบนาที ที่ผ่านมาส่วนสาเหตุ เกิดการถูกจ้างดื่มเหล้าให้หมดแบน แลกเงิน สามหมื่น บาท อย่างที่เคยเตือนกันไปหลายครั้งว่า กระดกเหล้าปริมาณมากในเวลาอันรวดเร็ว มีการเสียชีวิตมาแล้วหลายเคส ร่างกายคนเราไม่เหมือนกัน บางคนไม่เป็นไร แต่บางคนเสียชีวิตได้ การดื่มเยอะๆรวดเดียวแบบนี้ มันอาจจะเกิดภาวะแอลกอฮอล์เป็นพิษแบบเฉียบพลันได้ เพราะแอลกอฮอล์มันถูกเติมเข้าไปเรื่อยๆ ไม่ปล่อยให้ร่างกายมีเวลาขับแอลกอฮอล์ออกจากร่างกายได้หมด การกระดกเร็วๆ จะทำให้แอลกอฮอล์ในกระแสเลือดเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เสี่ยงต่อการสำลักอาเจียนหายใจไม่ออก หยุดหายใจหมดสติ ถ้าระดับแอลกอฮอล์ในเลือด หนึ่งร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ หรือดื่มเหล้า สิบสอง แก้วแก้วละ สอง ฝา อันนี้จะเริ่มเดินไม่ตรงทางละ ถ้ามากกว่า สองร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ หรือดื่มเหล้า ยี่สิบสี่ แก้วแก้วละ สอง ฝา จะเริ่มมีอาการสับสน ถ้ามากกว่า สามร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ จะมีอาการง่วงงงและซึม และมันจะน่าห่วงมาก ถ้าระดับแอลกอฮอล์ในเลือดมากกว่า สี่ร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ อันนี้อันตรายมากๆ จะสลบไปเลย และบางคนอาจถึงตายได้การดื่มเหล้าเยอะๆ ในระยะเวลาอันรวดเร็ว มีเคสเสียชีวิตให้เห็นเป็นระยะระยะเลย ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ